55ได้แค่นี้เหรอเอาใหม่ปะล่ะ 29 ล้านกระจอกกากโอ้ เอาใหม่ไหมล่ะเล่นได้แค่นี้ลบไอดีทิ้งซะโอ้กูแค่แกล้งตายเฉยๆเดี๋ยวรอบนี้ผมเอาจริงละ อุ๊ย เอาหนีหนีหนีเลยหนีเลย เรียบร้อย คนเก่งทำได้แค่นี้เหรอครับ55อ่อน55โอ้โห ยังชอบเลยว่ะวายวายวายร้องไห้แล้วหลังจอร้องไห้แล้วได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้แหละเก็บคำนี้ไว้บอกตัวเองนะน้องได้แค่นี้เหรออ่ะเอาอีกวะล่ะเอาอีกวะล่ะ มามามาเอาอีกรอบมาใครร้องอ่ะมึงก็สิร้อง <laughs> มาอีกรอบไหมน้องอยู่ไหนล่ะอีกรอบไหมล่ะอีกรอบไหมล่ะอีกรอบไหมล่ะเปิด